สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับโจโจ้รีวิว Channel นะคะ หรือที่ปรึกษาการขายบริษัทมิตซูออโต้เฮาส์นะคะ วันนี้ก็พบกับโจ้อีกเช่นเคยนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานใน YouTube วันนี้เราก็จะมาดูพามาดูนะคะ ในเรื่องของเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะคะ Xpander Cross ที่ทุกคนก็เคยเห็นกันแล้วแหละว่าอยู่ตามท้องถนนนะคะ แล้วก็จะเป็น Xpander GT บ้าง Xpander Cross บ้างนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาบอกโปรโมชั่นดีๆสำหรับ Xpander Cross ตัวนี้นะคะ และต้องเป็นสีส้มเท่านั้นนะคะ มีแค่ไม่กี่คันแล้ว แล้วก็สต็อกภายในสต็อกก็คือมีแค่เหลือแค่ไม่กี่คันแล้วนะคะ ก็คือจะหมดสต็อกสุดท้ายนี้แล้วเราก็จะปล่อย สุดพิเศษตัวนี้ให้เลยนะคะ ตัวนี้จะมีในเรื่องของชุดแต่งทางด้านหน้านะคะ ที่เราแถมเข้ามาให้ฟรีเลยนะคะสำหรับเจ้า Xpander Cross ตัวนี้นะคะ มีความโฉบเฉี่ยวนะคะ แล้วก็จะมีไฟสปอร์ตทางด้านล่างในชุดแต่งด้วยนะคะ ตรงนี้ แล้วก็จะเป็นทางด้านข้างต่อมานะคะ ด้านข้างตรงนี้เขามีกาบข้างชุดแต่งของตัว Xpander Cross อยู่แล้วเขาจะออกแบบใน SUV นะคะ แล้วก็จะเป็นในราวบันไดด้านข้างนะคะ ตรงนี้เขาเพิ่มแถมเข้ามาให้ด้วย โอเคแต่ทางด้านบนเลยสำหรับสายแคมปิ้งนะคะ ตัวนี้สายแคมปิ้งนะคะ ลุยๆนะคะ SUV ครอบครัวนะคะ หรือว่า ลูกค้านะคะที่สำหรับวางกระเป๋าของอะไรเงี้ยสามารถวางไว้ด้านบนเราแถม rack ไปให้ด้วยเลยตรงนี้ นะคะ แล้วก็เป็นด้านหลังนะคะ ตัวนี้เป็นด้านหลังชุดแต่งนะคะ ชุดแต่งทรงสวยค่ะท่อคู่ทรงท่อคู่เหมือนกันนะคะ โดยรวมแล้วนะคะ ภายในของเราก็ยังรับรองได้ 7 ที่นั่งต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็คือตัวท็อปนะคะราคาตัวนี้ก็อยู่ที่ 919,000 นะคะ แต่ว่าโปรโมชั่นส่วนลดของแถมนะคะ เรามาคุยกันอีกทีนะคะ ตัวนี้ก็จะมี ดาวอยู่ที่ 15% นะคะ หรือว่าดอกเบี้ย 1.99 84 งวดนะคะ เราจัดเต็มให้เลย หรือว่าลูกค้าท่านใดที่อยากได้ดอกเบี้ย 0% ผ่อน20ดาวอยู่ 25% ก็ ติดต่อน้องโจ้มาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้น้องโจ้ขอลานะคะ ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เรามาบอกโปรโมชั่นดีๆนะคะ ก็อย่าลืมติดตามน้องโจ้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องโจ้ด้วยนะคะ ติดตามที่เบอร์ 0820140677 นะคะนี่เป็นเบอร์โจ้สอบถามโปรโมชั่นนะคะ bye bye จ้า